จะไม่เลยจากเกล็ดเข้าไปนะคะ3 นิ้ว จากเส้นกลางนะคะเนี่ย3 นิ้วเราวัดออกมาเลยค่ะ3 นิ้ว วัดออกมานะคะ3 นิ้วเป็นเสื้อป้าย ตีตรงๆมาเลยค่ะ ชายเขาจะ โค้งนิดๆ แต่ชิ้นซ้ายที่ซ้อนเข้าไปเนี่ยไม่ต้องโค้งก็ได้นะคะ โค้งแต่ชิ้นขวา เราจะทำรังกระดุม1 รัง ขึ้นมาประมาณ3 เซนนะคะ3 เซนทีนี้เราก็ขีดไป1 รัง รังเม็ดกระดุมเนี่ยให้อยู่เหนือเอว หรืออยู่ประมาณเอวเส้นเอวได้นะคะเราไม่เอาต่ำลงไปนะคะ คอเขาจะโชว์ลิ้นนิดนึงนะคะช่วงนี้เขาจะออกแนวกว้าง จากข้างคอนี่เราวัดเข้ามา3 เซน ถ้าไซส์เล็ก ไซส์ S ไซส์ M นะ2 เซน ได้นะคะอันนี้จะ ใช้อยู่ที่3 เซนถ้าไม่ชอบกว้างแบบคอเล็กเนี่ย2 เซนได้นะคะ3 เซน จากเอวขึ้นมาประมาณ11 เซนจากจุดนี้นะคะ11 เซน เราจะโค้งให้เขาแบบ โชว์ลิ้นนิดนึงช่วงนี้เขาจะออกกว้างเพื่อโชว์แผ่นลิ้นด้านในนะ ลิ้นเนี่ยถ้าชอบ ความลึกนี่แล้วแต่ชอบเลยนะเส้นบ่าก็ได้เส้นบ่าเนี่ยประมาณ9 เซน หรือว่าไม่ชอบลึก7 เซนจากปุ่มคอก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ชอบลึก7 เซน หรือว่าจะใช้เส้นบ่าเลยก็ได้ อันนี้คือลิ้น อันนี้เราก็โค้งมาเลยค่ะ เราต้องการให้ช่วงนี้เขาโค้งนิดนึงเพื่อที่จะโชว์แผ่นลิ้นนะคะ ถ้าเราใช้เป็นไม้ โค้งธรรมดาเนี่ย เขาจะโชว์ลิ้นได้น้อย ประมาณนี้นะคะเราก็เลยต้องใช้ไม้นกแก้วนะคะวาง เขาจะได้โชว์แผ่นลิ้นนะคะ ได้ในจุดนี้เราก็จะ วาดปก จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะติ๊กเข้ามาค่ะ 3 เซนเท่ากันค่ะ คอหลัง อันนี้3 เซนก็ครึ่งหนึ่งนะคะเซนครึ่งหรือ2 เซนก็ได้ค่ะ แต่ไม่เกินจาก3 เซนนะคะ แบบอันเนี้ย3 เซนแล้วก็ใช้ครึ่งหนึ่งเซนครึ่ง หรือ2 เซนก็ได้ค่ะโค้งให้เขาได้จังหวะกัน แต่เราไม่เอาลึกลงไปมากนะคะเดี๋ยวคอหลังเขาจะไม่ตั้งเพราะว่าแนวเขาเป็นคอตั้ง แนวเสื้อด้านหลังเขาเป็นคอตั้ง เราเกยไหล่ค่ะ วัดเข้ามานะคะ3 เซน เกยไหล่เพื่อให้ปกเขาตั้งขึ้นนะคะ จับตรงจุดที่เราวัดเข้ามา3 เซนนะคะชนกัน แล้วก็หมุนมาค่ะ ตรงนี้เขาจะไม่ตรงกันหรอกค่ะเราเอาจุดนี้เป็นเกณฑ์นะคะ เราจะก๊อปปกค่ะ จับเกยไหล่เพื่อให้ปกเขาตั้งนะคะ ตอนนี้ปก เขาจะอยู่เหนือจากเส้นอกเนี่ย อันนี้เส้นอกนะคะ สัก3 เซนวัดขึ้นมา3 เซน เราจะใช้ปกด้านหน้าประมาณ10 เซน ปกด้านหน้าเนี่ยนะคะ10 เซน ด้านหลังเราใช้สัก8 เซน ให้เขาเล็กกว่า ปกเนี่ยเราแต่งได้นะคะ อันนี้เราก็วาดขึ้นมาเลยค่ะ ตรงเส้นโค้งเนี่ยประมาณจากจุดเนี่ย3 เซน เพราะปกเขาจะมีแบบ เป็นแนว นี้นะคะเขาจะมีช่วงเนี้ย คือตั้งเนี่ยถ้าตั้งในแนวโค้งแบบเนี้ยเราจะต้องมีเสริมนะคะ มีเสริมผ้าแข็ง ก็จะเป็นประมาณนี้ ได้แล้วเราก็ ทำคอปีนนะคะเพื่อให้เขาตั้ง ตามแบบเขาจะตั้งเยอะนะคะ ทำแนวปีนเนี่ยได้ตั้งแต่เซนหนึ่ง2เซน3เซนแล้วแต่ชอบตั้งมากตั้งน้อยนะคะ แต่ทั่วๆไปก็คือ2เซนแต่แบบตัวนี้เขาจะตั้งนิดนึงเราจะใช้3เซนนะคะ จากจุดนี้วัดออกมา3เซน เราทำคอปีนอยู่ที่3เซนนะคะ3เซน ได้ในจุดนี้เราวัดคอจริงไว้หน่อยนะคะ คอจริงคือเส้นนี้คอจริง เราวัด จากจุดปลายปกนี่เลยนะคะมาถึงตรงเนี้ย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องแยก ถ้ามีเส้นคอปีนเนี่ยเราจะต้องแยกให้เท่ากับคอจริงนะคะเราก็วัดคอจริงไว้ค่ะ33คอจริงนะคะ33เราก็วัดคอปีนไปค่ะ31เราลบกันนะคะ เหลือ2เซน เราจะต้องแยก2เซนนะคะ ตอนนี้เราก็ขีด ใช้ตรงจุดไหล่ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะคะขีด1เส้นแล้วนะคะ อันนี้เราก็กะเอา2เส้น3เส้น คือไม่ต้องวัดก็ได้ค่ะกะคือให้เขาแบบเท่าๆกันเนี่ย3เส้น3เส้นนี้เราจะแยกเท่ากับ2เซนนะคะ แยกเพื่อให้เท่ากับคอจริง แล้วก็ก๊อปกระดาษออกมาค่ะ เราก๊อปมาเลยนะคะปก ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเส้นบ่าหน้าเนี่ย อันนี้เราก็ก๊อปเส้นคอปีนได้เลยนะคะ เส้นนอก แล้วก็ก๊อปเส้น3เส้นที่เราจะต้องแยก ในจุดเส้นแรกเนี่ยคือใช้จุดตรง ข้างคอตรงนี้เลยนะคะไม่มาข้างหน้านะคะคือจุดนี้เลยแล้วก็มาข้างหลัง แล้วก็เส้นกลางหลัง แล้วก็ปกนะคะที่เราจะใช้ พอก๊อปเสร็จนะคะเราก็ใช้เส้นปกติแล้วนะคะถ้าเราก๊อปเสร็จเนี่ย ก็ใช้เส้นที่เราจะต้องใช้เลยคือไหล่จริง ไหล่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็คอ ตรงแผ่นลิ้นเนี่ย ใช้ก๊อปออกไปได้เลยนะคะ ทบผ้าแล้วก็ก๊อป เผื่อจากเส้นคอเนี่ย สัก3 เซนนะคะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นติดกระดุมแปะ แต่ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเย็บตายนะคะ เย็บตายหนึ่งข้าง อันนี้เราตัดไปที่คอจริงเลยนะคะ เพราะว่าเราเสร็จแล้วคอปีนเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะเสร็จแล้ว อันนี้ลิ้น ก็ไปเผื่อเอานะคะ3 เซน ด้านหลังเราก็ตัดเส้นคอจริงเลยนะคะ คอจริงที่เราวัดจากข้างคอเข้ามา3 เซนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเสร็จเราจะแยกเสร็จเราจะขึ้นคอให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่คอแนวนี้ยังไงก็ต้องเสริมผ้าแข็งนะคะไม่นั้นเขาจะไม่ตั้ง อันนี้เสร็จแล้วก็ จับ เข้าไหล่ก่อนเลยนะคะ เรามาแยกที่ปก อันนี้เส้นที่เรากิ้งออกมานะคะ อันนี้เส้นกลางหลังอันนี้เส้นที่เราจะแยก3 เส้น เราแยกเท่ากับ2เซนนะคะที่วัดไว้เมื่อกี้นี้ คอจริง33นะคอปีน31ลบนะคะ2เซน เราแยก2เซน3ช่อง ช่องแรกเนี่ย เราแยกไปเซนหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ แยกไป1เซนเลยนะคะ แยกไป1เซนเลย แล้วก็จะเหลืออีก2ช่อง ช่องละครึ่งเซนก็เป็น2เซนนะคะ คือแยกยังไงก็ได้3ช่องเนี้ยให้เขาได้2เซน อันนี้ก็ครึ่งเซนนะคะ อันนี้ก็ครึ่งเซน รวมเป็น3ช่องเนี่ย2เซน ก็เท่ากับคอจริงนะคะ ตอนนี้ปกเขาเป็นแนวตั้งนะเราจะแยกช่วยให้เขาตั้งนิดหนึ่ง เนี่ยปกเขาจะเป็นช่วงเนี้ย ช่วงนี้เขาจะตั้ง เราจะแยกช่วงนี้ช่วยเขานิดหนึ่ง วัดมาประมาณ2เซนครึ่ง ตีมาที่จุดนี้เลยค่ะ แยกเพื่อให้เขามีแบบโค้งนิดนึง แยกสัก3เซนก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่มากนะคะประมาณแบบ ได้แล้วเราก็แต่ง เอา ตรงข้างล่างเนี่ยเป็นเกณฑ์ ข้างหลังประมาณ4นิ้ว ด้านหลังประมาณ4นิ้วนะคะด้านหน้าประมาณ5นิ้วกับ1กระเบียด ตรงนี้เราก็แต่ง เสริมแข็งนะคะ ประมาณ นิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นปกแนวเนี้ยเราต้องเสริมนะคะ นิ้วหนึ่ง ผ้าแข็ง จะเป็นเคมีกาวหรือว่าเป็นผ้าทำขอบกระโปรงก็ได้นะคะ ตัดพอดีเลย ไม่ต้องเผื่อนะคะแล้วก็มาวาง แล้วก็เย็บกดนะคะเย็บกดรอบ อันนี้เป็นเสริมนะคะ ถ้าปกแนวนี้เราต้องเสริมทุกตัว เรามาร์กจุดไหล่ไว้นิดนึง ถ้ามีส่วนเกินแล้วก็ตัดออกไปได้เลยนะคะ ด้านหลังจะตั้ง ด้านหน้าเขาจะตั้งมา จะประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยที่เราเสริม ถ้าเราไม่เสริมเนี่ย เวลาใส่ไปเนี่ยเขาไม่มีอะไรที่มาเป็นขอบนะคะ เขาก็จะปัดออกไป เขาก็จะไม่ตั้ง แต่ถ้าเราต้องการตั้งตามแบบยังไงเราก็ต้องเสริมนะคะ เนี่ยเสริมเข้ามาเขาก็จะได้แบบบล็อกอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ชอบปกใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เป็นงานแนวผ้าไหม ปกเขาจะใหญ่นิดนึง ถ้าไม่ชอบใหญ่เราก็ลดลงไปได้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ